โอ้ วันนี้ย่างพริก
ย่างพริกย่างมะเขือค่ะ
ย่างเอาไป เออย่างมะเขือทำอะไรคะวันนี้
วันนี้จะทานน้ำพริกหนุ่มค่ะ
โอ้น้ำพริกหนุ่มโอ้ยทำเป็นด้วยเหรอ
ค่ะ เป็นค่ะ
เออเดี๋ยวเราค่อยบอกสูตรเขาด้วยเนาะแล้วอาจอาจจะสูตรไม่เหมือนกันนะคะใช่ไหม
ได้เลยค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
นี่สวดเห็นบ้างลงหมังนะคะ
อ๋อโอ้ยโอ้ยร้อน
เอ้ย ร้อนค่ะ
นี่เราเตรียมพริกอีกอันหนึ่งไว้ก่อน
อันนี้ อันนี้เตรียมไว้ค่ะ ยังไม่ได้ย่างค่ะ ย่างมะเขือกว่าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้รอให้ให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่ อ้าวอันนี้เริ่มย่าง
นี่เรื่องย่างพริกแล้วค่ะ
พริกอะไรคะ
อันนี้อะไรนะพริกหยวก
เอ่อพริกหยวก
อันนี้พริก
อันนั้นพริกหนุ่ม
อันนี้ อันนี้พริกหยวก
พริกหนุ่ม
อันนี้พริกหนุ่มค่ะ
เออเหรอไม่รู้สิ
ค่ะ
อืมอย่าเอ้ยเอ้ย เขาทำกับข้าวอยู่เอ๊ะ ทะเลาะกันแต่สองพี่น้องเนี่ย
<laughs>
เราจะไปสนใจก็ได้ค่ะลุงมังอ่ะ
สนใจลงมามันได้นะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูใหม่ที่ตอนสุก
ค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็มาถึงหอมเอามาจี่
ขอขอเอามาจี
ค่ะเอามาจี่หรือว่าย่างก็ได้เหมือนกันจี่กับย่างเหมือนกัน ทำไมทำไมต้องย่างอะฮะ
จี จะได้หอมๆไงคะ
อ๋อไม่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 คั่วไม่ต้องคั่วก็ได้
ไม่คั่วค่ะ
อ๋อ
ถ้าคั่วแล้วมันไม่ค่อยหอมก็หอมไหมหอม แต่ย่างน่ะหอมกว่าค่ะ
เออใช่ใช่อ๋ออะไรนะ
ย่างหอมกว่า
อ๋อย่างหวงกวาง
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวถ้าสุกแล้วเดี๋ยวเจ๊จะมาดูอีกทีนะฮะ
ได้เลยค่ะ
อ่า นี่ทุกคนรอดูอยู่นะว่าพริกหนุ่มอองซูจะเป็นยังไง
โอ้แช่อีหลีค่ะ
เออยังไม่ได้ทำเลย
<laughs>
อ้าวแยก
แยกค่ะ อันนี้กำลังจะคั่วพริกค่ะ เราอยากได้พริกเผ็ดนิดนึง แล้วก็เลยไปชมพริกอันนี้ค่ะ
เอาไม่ย่างฮะย่างค่ะ
อันนั้นของย่างรูมาใหญ่ค่ะหนูกลัวมันหลวง
รูมันใหญ่
ค่ะ
กลัวมันหล่น
ค่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยเอามาคั่วค่ะ
อืม
กลัวมันหลวงค่ะ
รูมันใหญ่
ค่ะ
ดูตะแกรงมันอะนะ
ค่ะ
แล้วกลัวมันกลัวมัน
กลัวมันหลวงค่ะ
อ่าอ่ะตามใจไอ้ไอ้นั้นละฮะไอ้นี่นะ
เดี๋ยวจะคั่วกระเทียมใช้ด้วยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กระเทียมนี่ก็เมียดเละค่ะ กลัวมันลวงเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเอามาคั่วค่ะ
ฟังเอาแล้วกันละค่ะ ใครฟังออกก็ตอบมาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาดูใหม่
ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง เสร็จแล้วนะคะคั่วก็เรียบร้อย ทั้งย่างทั้งคั่ว นี่ค่ะ และตอนนี้กำลังทำอะไรคะตอนนี้
อันนี้กำลังปอกเปลือกมะเขือค่ะ
ปอกเปลือกมะเขือ
ค่ะ
เออ
มะเขือนี่ อะไรนะอันนี้ย่างแล้วแบบออกไม่ไหม้นิดนึงก็เลยปอกเปลือกให้ค่ะ
โอ้ยแต่กลิ่นกลิ่นหอมนะหอมหอมหอม
หอมแน่นอนค่ะถ้าเวลาย่างนะคะ
โอ้อันนี้เอาออกเพราะว่าตำตำใส่ไม่ได้เหรอฮะ
ใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเปลือกมันจะแข็งจะไม่อร่อยค่ะ
อ๋ออันนี้
ถ้าเรานี่เอาออกแล้วเนื้อมันจะนุ่มนุ่มค่ะ
โอ้จะรอชิมนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
สูตรของอองซูนะฮะ
อันนี้ส่วนของอองซูค่ะ
ค่ะนี่อันนี้อันนี้
ทานแบบที่บ้านเลย
อันนี้แกะแล้วนี่แกะแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้แกะแล้วค่ะ
อ่า นี่ เหลืออีกสามสี่อันเดี๋ยวรอเขาแกะก่อนเราค่อยมาดู
ได้เลยค่ะ
แต่เครื่องเยอะมากนะเครื่องเยอะมาก ค่ะอันนี้มีพริกหยวกแล้วก็มีพริกหนุ่ม ปนกันนะฮะและอันนี้ไอไอไออะไรนะ
ค่ะ อืม
มะเขือยาว
มะเขือยาวค่ะ
ที่บ้านเจ๊อะ เรียกมะเขือเผาไง
มะเขือ
นี่นั่งอยู่ข้างหลังนี่มะเขือเผา
มะเขือเผา
ใช่ เผาแล้วเผาเลยฮะเหี่ยวแล้วเหี่ยวเลยฮะไม่ไม่มีกระเด้ง
<laughs>
ไปก่อนดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อ่าเริ่มเลยเหรอคะ
เลื่อนแล้วค่ะเลื่อนต่างต่างพริกแล้วนะคะ
โอ้อันนี้พริกอันนี้พริกที่คั่วมา
ใช่ค่ะนี่พริกที่คั่วมาตามนี้ก่อนค่ะแต่ให้ละเอียดก่อนค่ะ
อืม
มันก็จะใส่พริกหยวกค่ะ
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ตามน้ำพริกค่ะตามน้ำพริกหนุ่มนะคะแต่ว่าอันนี้ชวนหนูนะคะ แต่ถ้าชวดเชียงรายหนูไม่รู้ค่ะ
เชียงรายเขาเรียกอะไร
เขาเรียกน้ำพริกหนุ่มค่ะ
อ๋อแล้วที่บ้านเราเขาเรียกอะไร
อันนี้เหรอคะ
อืมนั่นเนี่ย
ขยานตีทอง
อะไรนะ
ขยานตีทอง
ขยานตีเทา
ขยานตีทอง
ถ้าเป็นที่ที่เมียนมาเขาเรียกขยานตีเทาแปลเป็นไทยอ่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นไทยก็ตามมะเขือค่ะ
อ๋อแต่ถ้าแถวเหนือเขาเรียก
ทำ
น้ำพริกหนุ่มค่ะ
อืมอืมอืม
ลุงมันเคยกินไหมคะ
อืมพริกหนุ่มก็เคยกิน
เคยเคยเคยกินส่วนหนูหรือยังคะ
เอาในสูตรของของของเราเลย
ใช่ค่ะนี่ส่วนของใช่ค่ะ
สูตรของเมียนมาเลย ภาษาเมียนมาเขาเรียกอะไรนะ
ขยามตีทองค่ะ
ภาษาไทย
ตามมะเขือค่ะ
ภาษาเหนือ
น้ำพริกหนุ่มค่ะ
อืม
เดี๋ยวลงมาลองเชียนเลยนะคะ
ได้
ลงมาติดใจแน่ค่ะ
ลองตำดูก่อน
อืม
อุ้ย เริ่มจะเสียงแรงขึ้นแล้วนะ
มันจะไม่เผ็ดไปเหรอเนี่ย
หนูรู้ไงคะเรามันชอบเผ็ด
อืม
อืม
ก็เลยเอาไปเผ็ดนิดนึงค่ะ
ภาษาพม่าเรียกอะไรนะ
ขยานตีทอง
ภาษาไทย
น้ำพริกมะเขือค่ะ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มก็ใช้ นี่ไงคะ
เหนือ
เชียงราย
เชียงรายเออ
ค่ะ
โอ้ยพูดจะไปเชียงลงเชียงรายเลย
รู้มาก รู้มาก
ไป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 
ไปโอเคได้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ชิมเขา
โอเค
อืม
อ่าเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่เสร็จไปก่อนอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูใหม่ เราจะรีบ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 รวบรัดเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เอาเอาเลยจ้า อืม ใกล้จะเสร็จแล้ว
เสร็จยังอองซู
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูสิ
น้ำมันจะเชียนใช่ไหมคะ
อ่า
เชียนเลยค่ะ
ที่พม่าเขาเรียกอะไรนะ
ขยันขยันตีทอง
ขยันติดเข้า
ขยันตีทอง
แปลเป็นไทย
ตามมะเขือ
ภาษาเหนือเรียก
น้ำพริกหนุ่มค่ะ
อืม
อร่อยเหมือนที่เชียงรายไหมคะ
หูมากอีปอบอีห่า
อยากรู้ว่าสู้เชียงรายได้หรือเปล่าชิมูอองชูเนี่ยค่ะทางแค่นี้เอง